เรื่องราวนี้เพื่อนสนิทมาริโอนะคะไม่ใช่แจ็คแฟนฉันค่ะคนนี้คือนิกกี้ณฉัตรค่ะหลายคนบอกว่าตอนนี้หนุ่มนิกกี้เขาโสดแล้วนะแต่เรื่องราวการทำช่อง YouTube มีสาวน้อยคนหนึ่งมาผัวพันและก็มาอยู่ใกล้ชิดมากๆเลยเป็นลักษณะหมวยอินเตอร์นั่นคือโกรันโกรันคือใครโกรันคือนักศึกษาฝึกงานในตำแหน่งเลขานิกกี้นี่นะคะปรากฏว่าหลายคนนะก็แซวนะเพราะพี่ป๋องกพลน่ะไปพูดในรายการในการหนึ่งว่านิกกี้เนี่ยกำลังมีความรักและสำคัญกำลังคุยกันอยู่และสำคัญมีการบินไปมาหาสู่ระหว่างต่างประเทศบ่อยๆเอาละสิโสดไม่โสดไม่รู้ไปเจอนิกกี้ณฉัตรเขาจะเล่าเรื่องนี้กับหัวใจเขาว่าเป็นอย่างไรเชิญค่ะ
อ่ะล่าสุดมีข่าวลือมาว่าเรามีแฟนระดับนางเอกดีกรีนางเอกอยู่ต่างประเทศ
โอ้โห ยังไม่มีเลยพี่ ผมไม่ได้หล่อแบบบอลบุฟเฟ่นะ
ฮะ
ที่จะมีแฟนเร็วไม่ได้หล่อเหมือนเจแปนเติ้ลนะพี่
เออ
ที่จะแบบว่าปุ๊บปั๊บมีแฟนอะ
อืม
เออไม่มีพี่ไปเอาข่าวมาจากไหน
ตาป่องไงตาป่องเขาพูดไง
ไม่มีหรอกพี่ไปฟังจะไปฟังป่องไปฟังพี่แจ็คดีกว่า
พูดไปเรื่อยเหรอ
มันไม่มีมุกมันก็พูดไปเรื่อย
เออแล้วนะตอนนี้เราเรามีไม่มีคนมีคนคุยไหม
ไม่มีเลยพี่
บางบางคนก็บอกเชียร์ให้เราจีบโกลันแบบ
ครับพี่
เป็นโกโกลันนี่ยังไง
น้องเด็กพี่
อืม
น้องอายุยี่สิบเอ็ดอ่ะพี่อ๊อฟผมสามสามอ่ะอืมเด็กมันก็น่ารักกันแหละแต่ไม่อยากมีแฟนไง
อ่า
เอออยากใช้ชีวิตไปก่อนนะ
เออ
สามห้าขอก่อน
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะมีใครเลยตอนนี้
ยังเลยพี่รอก่อนสามห้าตอนนี้สามสามละเดี๋ยวรอก่อนผมอะไอ้นี่พูดจริงไม่ได้ขี้โม้ผมอะวางแผนว่าปีหน้าผมจะไปเลี้ยงสิงโตก่อนปีหนึ่งพูดจริงพูดจริง
เหรอ
ใช่พี่อยากเป็นยูทูบเบอร์กับสิงโต
เออ
ปีหนึ่งเพราะว่าผมมีความฝันว่าอยากอยู่กับสิงโตเดี๋ยวขอลองทำก่อนปีหนึ่งถ้าไม่ work เดี๋ยวค่อยกลับมาปกติตอนเนี้ย ไปดูที่ก่อน
อ่า
เตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนพี่ขอศึกษาหาข้อมูลก่อนเพราะค่าค่านมแพงค่านมเดือนสองหมื่น ค่านมสิงโตเดือนสองหมื่น
อันเนี้ยอ่ะเราออกไปอย่างเงี้ยกูคงจะไม่เข้าใจไหมหาว่าเราแบบว่าหลุดหรือเปล่าว่าไปอยู่ไปเรียกสิงโต
ไม่หลุดไม่หลุดพี่ผมเช็คมาแล้วอ่าไม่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 ได้หลุดไม่ได้อะไรพี่เออ
อ่า อ่าเดี๋ยวรอดูกันนะ
เดี๋ยวลองลองดูครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์เมืองไทยที่อยู่กับสิงโตครับ
ขออนุญาตขยายความในนามผู้สนิทคุณนิกกี้คนหนึ่งนะคะเรื่องราวของหัวใจก่อนเลยนิกกี้โสดค่ะแล้วก็ยังไม่ได้ดูใจกับใครทั้งสิ้นเรื่องราวโกรันคือน้องอยากให้น้องมีช่องทางเมื่อเรียนจบมาก็จะได้มีงานทำส่วนเรื่องราวของผันตัวเองไปเลี้ยงสิงโตแล้วก็กลับมาถ้ามันไม่ดีค่อยกลับมาพี่ว่านิกกี้ไม่น่าจะได้กลับมาน่าจะโดนสิงโตกินนะคะงานนี้มีเรื่องราวการทำมาหากินหรือว่าหลายๆอย่างไปคิดก่อนเลยตอนนี้เขาไม่ได้ฟุ้งนะเขามีความสบายใจเขาอยากโสดสามห้าอายุเขาค่อยมาว่ากันค่ะ